ถามจริง ถามจริง ในที่สุด
กินแล้วเว้ย ว้าว
สองวัน มามาโอ้โหอันนี้นะสวิงที่ร้านค้าไม่ซื้อใช่ไหมพันกว่าเนี่ย อุ้ยมันนิ่งยังเอก
ไม่รู้พี่มันปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ดูดูดู
เฮ้ยขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
พี่ว่าปลาอะไร
โอ้โหปลาอะไรกระโห้เลย
ใช่เหรอ ไอ้บึกเลยว่ะไอ้บึก
เฮ้ยนี่คือเทพา
ใช่เหรอ
ใช่มันผอมขนาดนี้
ไอ้บึก ไอ้บึกมา
มันคือเทพา สม
เอา
เนี่ยมันคือเทพาเอง
ใช่เหรอ
เออ
นี่ก็เอานี่
ปลาบึกปลาบึกปลาบึก มาทุกคนปลาบึกมาแล้วปลาบึกที่ที่นี่นะครับ สรีระจะ slender มากเลย
หุ่นดี
เออเนื่องจากมันไม่มีอะไรกิน
ออกกำลังกาย
น้ำมันอะน้ำมันใสมากนะครับอาหารมันน้อยปลาบึกเป็นพวกที่มันจะกรองแพลงก์ตอนนะเพราะในเนี้ยสาหร่ายมันน้อยมันก็เลยไม่มีพืชไม่มีอะไรให้มันกรองนะครับน้ำมันใสมากใสจนไม่มีแร่ธาตุไม่มีอาหารปลาบึกมันก็เลยผอมเป็นพิเศษแล้วสงสัยว่าทำไมปลาบึกมันผอมเพราะเขาปล่อยให้หากินตามธรรมชาติแต่ธรรมชาติมันไม่มีอะไรให้มันกิน
ใช่ ไม่มีโหดร้ายเกิน
แต่ว่า กลับบ้านเลยเว้ย